ใกล้เทศกาลกินเจแล้วนะครับกับเมนูแกงเขียวหวานลูกชิ้นเจครับบอกเลยว่าทำไม่ยากวัตถุดิบก็ไม่เยอะตามมาดูได้เลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เรานำเห็ดหอมที่แช่น้ำแล้วเนี่ยมาปั่นให้ละเอียดก่อนนะครับ ให้ได้ประมาณนี้นะครับต่อมานะครับให้เราใส่แครอทนะครับลงไป ตามด้วยเต้าหู้ขาวนะครับสองแผ่น ใส่ลงไปชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ได้เลย จากนั้นนะครับให้เรากดสับก่อนนะ จะสังเกตได้ว่าตัวเนื้อนะครับจะเริ่มมีความเข้ากันแบบนี้ ต่อมานะครับปรุงรสด้วยผงปรุงรสเห็ดหอมนะครับ ซอสเห็ดหอมเจ ซีอิ๊วขาว เกลือป่นเล็กน้อยครับ พริกไทยป่นเล็กน้อย จากนั้นตามด้วยแป้งข้าวโพดครับ แป้งข้าวเจ้าอันนี้ทยอยใส่ทีละนิดก่อนก็ได้นะครับ ใส่แป้งเพิ่มเข้าไปได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็จะได้เนื้อลูกชิ้นเหนียวๆเด้งๆแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเราผสมต้นหอมซอยลงไปด้วยนะครับคนผสมให้เข้ากันได้เลยนะ เมื่อกะทิเริ่มเดือดเริ่มแตกมันก็ให้เราใส่ตัวพริกแกงเจลงไปได้เลยนะครับชิ้นเจลงไปได้เลยนะครับ เติมน้ำสะอาดเล็กน้อยนะครับ รอเดือดนะครับแล้วเรามาปรุงรสกันครับ เดี๋ยวเราปรุงรสกันนะครับให้เราใส่ซีอิ๊วขาวนะครับลงไป ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะครับอันนี้เดี๋ยวเราทยอยใส่ทีละครึ่งแล้วชิมรสก่อนนะครับคนให้ละลายเข้ากันเลยนะครับ สุดท้ายให้เราใส่ตัวมะเขือเปราะนะครับลงไปได้เลยเพิ่มความหอมด้วยใบโหระพานะครับ พริกซอยนะครับใบมะกรูดอีกเล็กน้อยนะครับ ต้มไปเรื่อยๆจนกว่าตัวมะเขือเปราะเรานะคะจะนิ่มจะสุกนะเสร็จเรียบร้อยนะคะกับเมนูเขียวหวานลูกชิ้นเจนะคะบอกแล้วว่าเมนูนี้ทำไม่ยากทานเจปีนี้ใครยังไม่รู้จะกินอะไรนะครับลองเอาเมนูนี้ไปทำกันดูนะครับสำหรับวันนี้นะคะฟูขอตัวลาไปก่อนนะครับขอไปอร่อยกับเมนูนี้ก่อนสัปดาห์หน้าจะเป็นเมนูอะไรฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องของเราด้วยนะครับไปก่อนนะครับบ๊ายบาย